สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับคลิปนี้จะพิเศษมากๆนะครับผมจะพูดถึงเรื่องโจณัฐวุฒิเต็มๆเลย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่กระแทกใจแล้วก็สัมผัสได้นะครับวันนี้รวบรวมมาให้หลายคำพูดหลายการกระทำขนาดแค่ได้รับรู้คำพูดคำสัมภาษณ์ของโจณัฐวุฒิสองไฟหลังนี่เองนะครับที่ข้อมูลก็อาจจะเรียกได้ว่าเยอะหน่อยนะครับสองไฟหลังเนี่ยไฟที่แพ้ตะวันฉายแล้วก็เอาชนะลุคลิซซี่โดยผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าผู้ชายคนนี้นั้นหัวใจน่านับถือมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นนักกีฬาแบบอย่างได้เลยตรงตามคอนเซปต์ของ ONE Championship นะครับเรื่อง respect การเคารพยกย่องคู่ต่อสู้เดี๋ยวจะไปดูทีละข้อนะครับผมรวบรวมมาให้ทั้งหมดสี่ข้อ หนึ่ง เคารพในการตัดสินผลการแข่งขันโดยความสุภาพบุรุษลูกผู้ชายของเขาเนี่ยความหล่อจากใจของโจเนี่ยเปล่งประกายมามากสุดๆตั้งแต่จบไฟท์ที่เจอตะวันฉายไปแล้วนะครับหลังการชกเสร็จนะครับแฟนมวยอาจจะเสียงแตกนะครับว่าใครสมควรที่จะชนะกันแน่ มีแต่คำว่าทำไมมีคำว่าถ้ามีความสงสัยเกิดขึ้นหลายๆมุมมองนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าโจณัฐวุฒิก็น่าจะชนะเหมือนกันแต่สำหรับโจนะครับกรรมการตัดสินแบบนั้นแล้วก็คือจบนะฮะ ยอมรับการตัดสินทุกอย่างไม่มีทีท่าไม่มีสีหน้าไม่มีผายมือสงสัยคะแนนไม่มี action การสงสัยการตัดสินนะครับอย่าว่าแต่โจเลยนะครับทีมงานสตาฟโค้ชพี่เลี้ยงทุกคนในทีมโจเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดนะ เกมจบทุกอย่างจบนะครับยอมรับการตัดสิน แล้วก็พร้อมที่จะปรบมือให้กับผู้ชนะนะครับคือใจหล่อมาก หล่อแบบยกทีมเลยบอกได้เลยซึ่งที่ไหนผมเอ่ยถึงคำว่าสตาฟโค้ชของเขาแล้วเนี่ยไม่ว่าโจจะเป็นแบบของเขาแบบนี้เองหรือสตาฟโค้ชก็อาจจะมีส่วนในช่วยขัดเกลาจิตใจของเขาแต่ที่แน่ๆนะครับทั้งโจแล้วก็สตาฟโค้ชสองคนนี้เนี่ยมันต้องมีเคมีตรงกันแน่นอนนั่นก็คือการที่จิตใจดีแล้วก็ศีลเสมอกัน head coach ของโจนะครับชื่อว่าเบลตันลูบาสเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเป็นครูสอนมวยไทยแล้วก็ศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์แล้วก็ถูกเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าครูใหญ่ผมก็เลยต้องขอบอกไว้เพื่อเป็นการยกย่อง head coach โจด้วย ซึ่งเรื่องของการเคารพการตัดสินเนี่ยทางศึกวันนะครับทำคลิป วี ที อาร์ ออกมาถ้าแฟนมวยอยากจะฟังเสียงจริงๆของโจนะครับก็เปิดไปดูได้ในช่องเพจของ ONE Championship Thailand โดยมีคำพูดของโจนะครับพูดในเรื่องผลการตัดสินไฟท์ที่แพ้ตะวันฉายนะครับซึ่งทางศึกวันก็ตั้งคำถามแล้วก็ถามความเห็นของโจนะครับโจก็ตอบว่า ในความคิดของผมนะมันแล้วแต่มุมมองอย่างผมชกเสร็จเขาชูมือแล้วเรายินดีกับผู้ชนะเพื่อนผมไม่ได้กังขาอะไรทั้งเพื่อนผมทีมผมด้วยทุกคนไปในทางเดียวกับผมหมดนะเราว่าเดี๋ยวเราซ้อมมาใหม่ครั้งหน้าเรามาดีกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่โจพูดออกมานะครับเป็นไงละเฉียบ สอง เคารพคู่แข่งขันนอกจากความสุภาพน่ารักใจหล่อๆของโจณัฐวุฒิแล้วเนี่ยยังมีต่อเนื่องให้เราได้สัมผัสได้อีกนะหลังจากการชกไฟล่าสุดกับลุคลิซี่ที่โจได้ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษบนเวทีนะครับผมขออ้างอิงจากเพจใน Facebook ของ ONE Championship Thailand นะครับที่มีการพิมพ์ซับไตเติลเป็นภาษาไทยไว้ซึ่งได้ดูแล้วก็ประทับใจโจมากๆนะครับก็เพื่อนๆก็ไปเข้ากดติดตามดูในเพจได้นะจะได้ฟังเสียงต้นฉบับได้โดยผมขออนุญาตยกเอาที่โจได้ให้สัมภาษณ์ที่น่าประทับใจมาเล่าตรงนี้นะครับ มิตชิลสันได้ถามว่าคิดยังไงกับการชกกับลูกลิซี่ โจก็ได้ตอบว่า คารวะครับนั่นคือสิ่งที่ผมจะบอกเขานับถือเขาพี่เลี้ยงเขาก็เป็นเพื่อนผมด้วยพวกเราก็เหมือนเพื่อนกันแต่เมื่อเราอยู่บนนี้เราต้องสุดเพื่อให้แฟนๆได้สนุกนี่คือสิ่งที่เราต้องการแล้วมิชิลสันก็ถามต่อนะครับบอกเราทีว่าเป้าหมายต่อไปของคุณคืออะไร โจก็ได้ตอบว่าเป้าหมายต่อไปเหรอครับผมจะเตรียมตัวให้พร้อมอย่างที่ผมบอกนักชกทุกคนมีความฝันที่จะชิงเข็มขัดและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นดังนั้นเมื่อถึงบ้านผมจะฝึกให้หนักขึ้นแล้วรอดูว่าอะไรจะเข้ามาหาผมจากคำตอบของโจนี่จะเห็นได้ว่าในเรื่องของโอกาสการได้ชิงแชมป์คำตอบของโจนั้นเรียบง่ายนะครับและอาจจะไม่เหมือนคนอื่นๆนะฮะนักมวยคนอื่นๆเนี่ยอาจจะบอกชื่อแชมป์ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเออแชมป์คนเนี้ยพูดชื่อขึ้นมาเลยแล้วก็ไฟต์ต่อไปเนี่ยผมขอท้าชิงแชมป์จากคุณหรืออาจจะเอ่ยนำหน้ามานะครับว่าผมอยากจะขอโอกาสบอสชาตรีผมอยากจะจุดๆๆอะไรก็ว่าไป สอง keyword หลักๆเนี่ยเราอาจจะได้ยินคนอื่นๆพูดแบบนี้บ่อยนะครับ แต่ไม่มีแบบนี้สักคำหนึ่งสำหรับโจ โจได้แค่บอกว่านักชกทุกคนมีความฝันว่าจะได้ชิงแชมป์ชิงเข็มขัดแล้วเมื่อกลับไปก็แค่ฝึกซ้อมให้หนักขึ้น คือใจโคตรหล่ออ่ะตอบมาแบบนี้ตอบเรียบง่ายนะครับไม่ได้เปิดวอลใส่ใครก่อนไม่ได้ท้าทายระบุชื่อนะครับว่าเป็นแชมเปี้ยนคนใดกติกาใดคนที่อยู่กติกามวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งแต่เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามี rank ในมวยไทยนี้แล้วเนี่ยน่าจะมาสายมวยไทยแน่นอน ความหล่อยังไม่จบนะครับ สาม เข้าใจในสัจธรรมการแข่งกีฬา โดยโจได้ให้สัมภาษณ์หลังชกนะครับผมได้ฟังคลิปการสัมภาษณ์หลังจากการชกจากช่องมวยไทย Around the World by ใหญ่ลำนาลายก็เดี๋ยวแฟนมวยพิมพ์กดเข้าไปฟังเสียงโจจริงๆกันนะครับโจให้สัมภาษณ์ดีมากผมก็ขออนุญาตคัดมาเล่าพอสมควรดังนี้นะครับซึ่งก็ต้องให้เครดิตช่องมวยไทย Around the World by ใหญ่ลำนาลายด้วยที่ได้ตั้งกล้องถ่ายแล้วก็ยิงคำถามสนทนากับนักมวย โดยโจได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าในช่วงการบาดเจ็บระหว่างการชกเนี่ยโจบอกว่าคือระวังแผนมือขวาจะใช้ให้ดีกว่านี้แต่มือขวามันเจ็บซะก่อนตั้งแต่ยกแรกก็ต้องเหมือนเป็นนักมวยขึ้นไปบนเวทีมันไม่มีข้ออ้างใช่ไหมครับเจ็บตรงนี้ก็ต้องเอาตรงนี้มาใช้ แล้วผู้ถามก็สัมภาษณ์ต่อนะครับว่าถ้าพี่โจไม่เจ็บเนี่ยจะปิดเกมได้ไหม คำตอบก็คือ บอกยากเหมือนกันเขาก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะทำได้ดีกว่าเดิมหน่อยถ้ามือมันไม่เจ็บมันก็เหมือนเรามีอาวุธเยอะกว่าเดิมแต่ไม่เป็นไรครับรูปเกมมวยมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจะมาบอกไม่ได้ว่าสมมุติผมไม่เจ็บตรงนี้สมมุติผมไม่เป็นตรงนี้ไม่ได้ครับมันเป็นไปแล้วก็ต้องเอาตรงอื่นมาแก้ไขเอา ก็เหมือนบางคนโดนต่อยนับก่อนก็ไปอ้างว่าถ้าผมไม่โดนนับผมก็ชนะเอ้ามันอ้างได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเป็นแบบนั้นรูปแบบเกมเป็นแบบนี้ตรงนี้ใช้ไม่ได้ผมก็เอาตรงอื่นมาใช้แทนประมาณนี้ ทั้งประโยคนี้บอกได้เลยนะครับว่าจริง สี่ จิตใจเมตตา โดยเรื่องที่สี่นี้นะครับเป็นเรื่องใน ไอ จี นะครับแล้วก็โจไม่ใช่เป็นคนโพสต์ด้วยแต่เป็น ไอ จี Warrior Strength Trainer นะครับเป็น ไอ จี ของโค้ชยิมของโจที่เป็นทีมงานโพสต์เอาไว้นะครับก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่เมืองไทยเราเนี่ยที่มาชกในบ้านเรานะครับเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่มากๆทีมงานของโจถ่ายคลิปมาลงคลิปหนึ่งนะครับผมขอแคปมาเป็นภาพนิ่งนะ ใช่แล้วล่ะภาพนี้แหละครับแว็บแรกที่คุณเห็นเลยเนี่ยมันเข้าไปในจิตใจเลยใช่ไหมล่ะนั่นก็คือเราจะเห็นได้ว่า มีประกาศขายคอนโด หกแสนเก้าหมื่น แถวดอนเมืองปะโถคนละเรื่องแล้ว นั่นก็คือเราจะเห็นได้ว่าโจนั่งให้อาหารน้องหมาจรจัดริมฟุตบาทในไทยเราเนี่ยแหละซึ่งถ้ามองดูอย่างตั้งใจนะครับก็จะเห็นได้ว่าอาหารนั้นไม่ธรรมดานะครับมันน่าจะเป็นไก่ทอดแล้วก็ไม่ใช่เศษอาหารเหลือด้วยแต่มันเป็นของใหม่ๆหั่นมาพอดีพอดีคำแล้วเหมือนเจตนาจะซื้อให้ทั้งถุงเลยนะครับแล้วก็เยอะด้วยไม่ใช่แค่วางไว้แล้วก็จากไปนะครับแต่ว่าตั้งใจวางจัดวางบนกระดาษอย่างดีไม่ได้วางบนพื้นเลอะๆแล้วก็ฉีกให้ด้วยบิ้วให้น้องหมากินซะไม่ต้องกลัวสีหน้าก็เต็มไปด้วยความสุข โดยทีมงานโจที่โพสต์เนี่ยก็พิมพ์บรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า เออหากคุณยังไม่รู้เรื่องนี้เกี่ยวกับโจณัฐวุฒิเหตุการณ์มันเออคือมันเกิดขึ้นหลังจากอาหารเย็นตอนเรากลับจากโรงแรม ใช่แล้วโจเห็นน้องหมาจรจัดโจบอกให้พวกเราหยุดรอเขา แล้วโจเขาก็เอิมเขาวิ่งไปเอาอาหารกลับมาให้น้องหมา เขาไม่ใช่แค่นักสู้แต่เออคือว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีคนหนึ่งเขาเป็นผู้ชายแบบนั้น ผมขอถามคำถามสำหรับทุกคนที่จะคอมเมนต์ดังต่อไปนี้คุณคิดว่า โจช่วยน้องหมาจรจัดแบบนี้มากี่ตัวแล้วล่ะลองเดากันดู ซึ่งก็มีคนมาตอบว่า มากกว่าหนึ่งร้อย แล้วทีมงานโจก็มาตอบอีกนะครับว่า โจบอกว่าที่บ้านเกิดของเขาอย่างต่ำเขาช่วยไปแล้วประมาณสามร้อยตัว โอ้พระเจ้าโจมันยอดมาก นี่เป็นการที่แอดมินเอาเรื่องการให้อาหารหมามาเป็นคอนเทนต์ได้เพราะสำหรับตัวผมเนี่ยมองเห็นเรื่องแบบนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่คนคนนึงจิตใจดีมากๆนะครับสมควรที่จะให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ในความดีของเขานะฮะ ก็สรุปมาสี่ตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับเป็นไงล่ะหัวใจโจณัฐวุฒิหล่อไหมล่ะ ใจนี่อย่างโคตรหล่อสุดๆครับทัศนคติความคิดมุมมองอะไรต่างๆใจดีเมตตาต่อสัตว์เราอาจจะเคยเชียร์นักมวยที่เก่งกาจระดับเป็นแชมป์นะครับหรือว่าอาจจะชอบพูดประโยคน่าตื่นเต้นเร้าใจได้ยินใครต่อใครบอกว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยอยากจะล่าแชมป์เส้นไหนอยากได้เส้นสองเส้นสามอะไรก็ว่าไปอยากจะวัดกับใคร ฟังสไตล์แบบนั้นมาหลายคนหลายครั้งแล้วเนี่ยมาเจอสไตล์โจนะครับสุภาพบุรุษลูกผู้ชายคนนี้นะครับความหมายดีเยี่ยมสะกิดหัวใจแล้วก็ต่อมต่างๆของคนฟังได้เลยนะฮะคำพูดน้ำเสียงเนี่ยผมคิดว่าทุกคนสัมผัสได้นะครับว่าคนอย่างโจเนี่ยไม่เสแสร้งแน่นอนเป็นคนจริงเป็นคนตรงๆเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์คนหนึ่งเลยบนพื้นพิภพสังเวียนมวยบนโลกใบนี้ ศึก ONE Championship แล้วก็บอสชาตรีนะครับมีเพชรเม็ดงามสุภาพบุรุษลูกผู้ชายสังเวียนมวยของจริงอีกคนนึงอยู่ในสังกัดของตัวเอง ผมอยากจะให้ใช้เขาให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดนะฮะ ให้โอกาสเขาบ่อยๆตอบแทนหัวใจหล่อๆของเขาให้มีไฟท์ถัดไปเรื่อยๆให้มีคลิปสัมภาษณ์คลิปเปิดใจคุยความเป็นมาอะไรต่างๆให้ทำเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่าโจนั้นพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ให้มีซับภาษาไทยให้พวกเราได้อ่านด้วยเนี่ยเอาให้ได้ใจคนทั้งโลกแล้วก็คนไทยมากขึ้นไปด้วย แล้วไฟท์ล่าสุดนะครับที่โจเอาชนะลุคลิซี่มาเนี่ยในส่วนตัวของผมเองนะหรืออาจจะแฟนมวยอีกจำนวนมากด้วยเนี่ยแอบเสียดายนิดนึงนะครับว่าน่าจะแจกโบนัสให้กับโจ หรืออาจจะแจกให้ทั้งคู่เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าสู้ไม่ถอยทั้งคู่เลยสู้กันสนุกมากๆโจเนี่ยเจ็บทั้งขาเจ็บทั้งมือยังทำได้ดีขนาดนี้นะครับชกสนุกไม่ยอมแพ้ ผมนี่ปาหัวใจให้โจเลย และนี่ก็คือหัวใจอันโคตรหล่อคิมิโนโตะของโจณัฐวุฒิที่ผมยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับ ถ้ามีอีกผมก็จะรวบรวมมาบอกเล่าอีกแน่นอนนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ